ตำนานที่แฟนบาร์เซโลนาเหม็นหน้าเข้าไส้หลุยส์ฟิโก้ พวกเอ็งสายดูบอลน่าจะเห็นการย้ายตัวที่เจ็บปวดหัวใจแฟนบอลขนาดไหนกัน บางคนย้ายทีมเพราะจำใจย้ายไปแต่แฟนบอลยังรัก แต่หลายคนย้ายทีมไป กลายเป็นว่าโดนสาปแช่งแบบแทบไม่ได้เกิดเลย นี่คือหนึ่งในดีลการย้ายทีมที่ทำให้แฟนบาร์เซโลนาเกลียดเข้าไส้ที่สุด หลุยส์ฟิโก้พวกเอ็งรู้จักไหม จารย์เล่าย่อๆให้ตัวนี้ผู้มาก่อนคริสเตียโน่ โรนัลโด เบอร์ 7โปรตุเกสสายคลาสสิก เทคนิคสูง โคตรเก่ง โคตรดี เขาเก่งขนาดที่ว่าตอนย้ายมาบาร์เซโลนาเป๊ปกวาดิโอลาสมัยยังเป็นนักเตะต้องไปถามโยฮันครับว่าน้าไปเอาไอหมอนี่มาจากไหน เขาเก่งในระดับที่แฟนบาร์เซโลนานั้นคลั่งไคล้ให้เขาเป็นไอดอลเบอร์ 7 ของทีม เด็กๆนี่ใส่เสื้อเบอร์ 7 ของฟิโก้กันทั้งเมือง ขนาดจานเองยังชอบเลย วันที่ฟิโก้ย้ายมาบาร์เซโลนาเขาเปิดประเด็นใส่เรอัลมาดริดต่อหน้าแฟนบอลบาร์ซ่าเลย เขาประกาศออกมาว่าไอ้พวกมาดริดขี้แย พวกเอ็งมาก้มหัวคาราวะแชมป์ซะ โคตรได้ใจแฟนบอลบาร์ซ่าเลยว่ะ เอ็งคิดเหมือนจานไหม จากนั้นฟิโก้คือตัวโหดของบาร์ซ่าเลย และมาดริดกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผู้บริหารทีม ฟลอเรนติโน เปเรสหาเสียงโดยการประกาศบอกไปว่า ถ้าผมได้เป็นประธาน ผมจะเอาฟิโก้มาอยู่ในทีมกับโปรเจกต์กาลาติกอส เฮ้ย ขายฝันหรือเปล่าวะ จะไปเอานักเตะที่เป็นเหมือนดวงใจของคู่แข่งเบอร์หนึ่งมาเป็นนักเตะของทีมตัวเอง เอ็งโมหรือเปล่าเปเรส เปเรสไม่ได้โม เขาจัดการคุยกับเอเย่นฟิโก้พร้อมกับเงินกินเปล่ามหาศาล หากว่าเอเย่นสามารถกล่อมให้ฟิโก้ย้ายมาอยู่กับมาดริดได้ มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่กล้ายื่นซื้อฟิโก้จากบาร์เซโลนา พวกเอ็งคิดถูกแล้ว เปเรสแกทำจริง หลังจากวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว ให้เอเย่นคุยกับฟิโก้ ถ้าฟิโก้ไม่อยากย้ายให้เอเย่นขอเสนอสัญญาใหม่จากบาร์ซ่าให้ฟิโก้ ไอเรื่องสัญญาใหม่นี่แหละที่ทำให้ฟิโก้ไม่ค่อยอยากอยู่กับบาร์ซ่าแล้ว เพราะเป็นตัวหลักของทีม แต่ได้ค่าเหนื่อยไม่สมราคา ทางบาร์ซ่าเองก็ให้เหตุผลว่าจะปรับปรุงอะไรอีกวะ ปีก่อนเพิ่งปรับให้เอง มันเลยเป็นช่องให้เปเรสไปสอยหัวใจของแฟนบอลบาร์ซ่ามาอยู่มาดริดแบบช็อกคนทั้งโลก ฟิโก้ได้ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อมากกว่าบาร์ซ่า แม้ว่าเขาจะบอกว่าย้ายออกมาเพราะฟุตบอลล้วนๆ แต่แฟนบาร์ซ่าบอกว่าเอ็งมันไอหน้าเงิน ผลคือแฟนบอลบาร์ซ่าเผาเสื้อเบอร์ 7 ของเขาโชว์เลย พร้อมกับบอกว่าพวกคาตาลันไม่มีวันลืมคนทรยศอย่างเอ็งแน่ ทุกครั้งที่ฟิโก้ลงสนามเจอกับบาร์เซโลนาเขาจะโดนแฟนบาร์ซ่ายกนิ้วให้ตลอด ไม่ใช่นิ้วโป้งนะ นิ้วกลางนี่แหละ ยังไม่รวมขวดน้ำขวดเบียร์ที่ปาลงมาข้างสนาม เวลาที่ฟิโก้เตะมุม ที่เด็ดที่สุดคือหัวหมู ใช่พวกเอ็งฟังไม่ผิดแฟนบอลบาร์ซ่าเอาหัวหมูโยนลงมาใส่ฟิโก้ เพราะฟิโก้เป็นคนอิสลาม ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น ที่จานอยากรู้มันหิ้วหัวหมูเข้าไปในสนามได้ยังไงต่างหาก บทสรุปคือฟิโก้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จของเรอัลมาดริดเป็นผู้นำในทีมกาลาติกอส ส่วนเปเรสก็ได้ใจแฟนบอลทีมตัวเอง จนนั่งตำแหน่งประธานสโมสรยาวๆ เอเย่นฟิโก้ได้เงินกินเปล่าอิ่มๆ ส่วนบาร์เซโลนาก็ได้บทเรียนราคาแพง ว่าหลังจากเสียฟิโก้ไป กูต้องตั้งค่าฉีกสัญญานักเตะแพงๆ จะได้ไม่เสียเหลี่ยมใครอีก ก่อนจบคลิปใครทันฟิโก้บ้าง เล่าให้จานฟังหน่อยว่าเขาสุดยอดแค่ไหน เพื่อเด็กๆยุคใหม่ยังไม่รู้วันนี้จานไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดี